To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แต่แต่
Happy birthday
ไบเบิ้ลแล้วลูก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ได้ ให้ให้พี่เอาตัดก่อน อาทำท่า อาทำท่าใครใครที่รู้ตัวอายุต่อจากพี่ออฟมาเอาเค้กก่อนเลย
หนูไปนอนข้างในก็ได้นะเนี่ยคนอยู่ข้างใน
มันแกะไม่ออกสองไหมเนี่ยรู้ไหมว่า
แบ่งอย่างนี้ไหมแบ่งกี่ส่วนคะ
ซ้อมไหมลูกไม่ซ้อมมันหนาเนาะ
มาอะไรธรรมชาติ ธรรมชาติ
ไม่ใช่หมายถึงมันหนา มันไม่ได้ซ้อนซ้อนมันเนี่ยแต่อันนี้มันเหมือนมันออก
นี่นี่นี่ได้เล่นได้ค่ะลูกเดี๋ยวแล้วกินเค้กกินเค้กกับยายก่อนดิ
มันเหมือนมันหนาหรือว่ายังไง
นี่เหรอ
ใคร ใครที่รู้ตัวอายุ ลองจากยายออฟมาเอาเค้กเลย หรือจะเอาอายุ